บรรยากาศบ้านครับผมเก็บความเป็นไม้ธรรมดาในโครงสร้างเอาไว้หมดเลยครับด้วยความร่มรื่นที่มีต้นไม้ล้อมรอบฟังเสียงนกครับบรรยากาศค่อนข้างดีมีแสงแดดผ่านเข้ามาครับมันมีสวนตรงนี้ครับมุมแต่งหน้าตอนเช้าก็ถ้าเป็นคู่รักกันก็นั่งอยู่ตรงจุดนี้เลยครับสามารถแต่งหน้าได้นะครับเรามาดูห้องนอนกันเลยครับ โจทย์ของผมตอนแรกคือห้องนอนต้องนอนได้ระดับมาตรฐานเดียวกับโรงแรมนะครับเราก็เลยจะเลือกด้วยปูผ้าปูเตียงสีขาวเป็นเกรดโรงแรมครับมีหมอน 3-4 ใบครับห้องนี้ความน่ารักของมันหรือว่าเสน่ห์ของมันคือวิวรอบๆครับมันเป็นกระจกล้อมรอบผมติดแอร์เรียบร้อยอยู่สบายเลยนะครับของในห้องผมก็แต่งด้วย ต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำมากนะถ้าดูคืออันนี้เตียงโรงแรมก็ 4-5,000 บาทปูด้วยผ้าปูเตียงมาตรฐานโรงแรมหัวเตียงผมหาร้านหุ้มเบาะที่เชียงใหม่บิวขึ้นมาครับตัวนี้แค่ประมาณ1,000 กว่าบาทเองนะครับ โคมไฟมังกรตัวนี้ผมได้จากร้านขายของเก่าครับตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับสุดท้ายผมก็ได้ห้องนี้ในต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับ ห้องนอนของเรามีทั้งหมด2ห้องเราจะมีห้องใหญ่ที่เป็นเตียงคิงครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องไซส์เดียวกันแต่ว่าเป็นห้องที่เป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 ตัว บรรยากาศห้องก็เรียบง่ายเหมือนกันนะครับในห้องนอน ต่อมาครับเรามาดูบรรยากาศรอบๆครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆของตัวบ้านนะครับ ก็ร่มรื่นสไตล์ไทยๆครับผมไปเอาโต๊ะกินข้าวเก่าของ เจ้าของบ้านเขามาแล้วก็ เอาไม้ท่อนบนมาติดเข้าไปดูเรียบๆแล้วก็ซื้อของแต่งเรียบง่ายครับมาวางแล้วก็จัดโต๊ะให้ดูว่ามันก็นั่งด้วยบรรยากาศดีๆครับมีทีวีอยู่มุมนี้เขาก็สามารถจะ enjoy ทีวีหรือว่านั่งทำงานกันตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกแหย่งครับแหย่ง ของเหนือนะครับเราก็จะมีมุมรีแลกซ์ด้วยมีเก้าอี้หลายตัวสามารถ อยู่กันได้หลายคนเลยนะครับ ในจุด ข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างร่มรื่นมากๆแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้เห็นครับก็คือสระว่ายน้ำครับ ผมจ้างช่าง ทำเป็นต้นแบบขึ้นมานะครับด้วยราคาค่อนข้างถูกนะมันเลยมีสระที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานมากแต่ผมอยากให้ทำเป็นตัวอย่างครับมันก็เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่บนพื้นหญ้าครับผมเกิดไอเดียร่วมกับเจ้าของบ้านที่จะทำให้บ้านนี้มันสนุกขึ้นครับโจทย์ของเราอ่ะเราอยากให้มันตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกด้วยการที่เรา ออกแบบสไลเดอร์ครับที่สามารถจะสไลเดอร์ได้จากห้องนอนครับเหมือนประมาณว่าคุณตื่นมาจากเตียงนอนปุ๊บงัวเงียจะอาบน้ำคุณสไลด์ลงโดดลงสระได้เลยนะครับนี่เป็นความสนุกของบ้านเล็กๆที่ผมอยากสอดแทรกเข้าไปครับ ต่อมาครับที่นี่มีห้องน้ำอยู่2ห้องนะครับห้องน้ำด้านบนเป็นห้องน้ำมาตรฐานครับมีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นสบู่แชมพูที่ถูกเซตไว้ให้เหมือนกับโรงแรมนะครับส่วนห้องน้ำข้างล่าง ด้วยความที่มันเป็นบ้านไม้เก่านะครับแล้วหลังคามันเริ่มผุ ผมเลยออกไอเดียกับเจ้าของว่าขอรื้อมันทิ้งไปเลยนะครับสุดท้ายผมรื้อหลังคาทิ้งไป แล้วผมอยากให้มันโรแมนติกขึ้นก็เลยไปซื้ออ่างอาบน้ำครับที่เป็นอ่างแบบสไตล์แบบ เท่ๆออกมานะครับแล้วสร้างให้บรรยากาศมันดูโรแมนติกขึ้นก็คือว่าผมอยากให้คุณหรือว่ามาเป็นคู่รักกัน2คนแล้วก็อาบน้ำอยู่ในอ่างแล้วก็มองดูพระจันทร์อะไรเงี้ยเป็นไอเดียเราก็เลยทำห้องน้ำสไตล์นี้ขึ้นมาครับเป็นความแปลกเราต้นไม้ไปวางนะครับตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรผมคือว่านี่มันคือไอเดียนะครับผม บรรยากาศบ้านก็ร่มรื่นอย่างที่เห็นเลยครับ ความสนุกที่ ผมสอดแทรกเข้าไปในบ้านนี้อีก step หนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ชุมชนสันทรายครับเป็นชุมชนที่มีถนนที่มีคนต่างชาติและคนไทยมาปั่นจักรยานจำนวนมากครับเพราะถนนคดเคี้ยวเป็นเส้นนะครับทำให้ปั่นจักรยานและดูบรรยากาศได้สนุกร่มรื่นอากาศดีครับผมเลยไปซื้อจักรยานมา5คันครับ drop ไว้ในบ้านเพื่อถ้าเกิดคนมาพักที่บ้านแล้วรู้สึกว่าวันหยุดนี้ยังไม่อยากออกไปเที่ยวไกลๆหรือว่าไม่อยากเข้าไปในเมืองครับก็ขี่ปั่นจักรยานดูบรรยากาศรอบๆไปจิบกาแฟร้านกาแฟแถวนี้ได้นะครับด้วยความที่ผมต่อยอดความสนุกไป step หนึ่งผมดันไปเจอ ATV ร้านหนึ่งที่ขาย ATV ครับมอไซค์ ATV เข้าผมเลยไปซื้อ ATV นี้มา drop ไว้ให้เผื่อใครอยากนึกสนุกอยากขับ ATV เที่ยว เส้นสันทรายก็ได้นะครับผมอันนี้ผมแถมเพื่อความสนุกตื่นเต้นเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับด้วยความที่ ที่เนี่ยมันเป็นชุมชนโฮมสเตย์ความสนิทสนมของคนในชุมชนนะครับผมเลยได้ปรึกษาผู้นำชุมชนของพี่ท่านหนึ่งครับที่เขา เป็นผู้นำที่ชุมชนนี้แล้วเขาได้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำโฮมสเตย์ขึ้นเขาเปิดสวนเล็กๆครับที่ปลูกผักแบบออร์แกนิกนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครมาพักที่บ้านของผมที่นี่ครับตอนเช้าผมจะให้พี่แกมารับไปที่บ้านแกครับเพื่อไปเด็ดผักแล้วก็ปรุงอาหารกินตอนเช้านะครับเป็นเสน่ห์ของการทำอาหารเช้าแบบมีส่วนร่วมกับชุมชนครับเดี๋ยวลองไปดูครับว่าเราทำกันยังไงครับไปดูกันเลยครับ บ้านผมกับบ้านพี่ลาวัลย์นี่ห่างกันเดินไม่ถึงนาทีเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
นิดเดียว 19ก็ถึงแล้วตื่นเช้ามาก็มาเด็ด ผักตรงนี้
เลย
แล้วทำกับข้าวกินกันตอนเช้าเป็นไอเดียที่แบบเราอยากทำให้เป็นต้นแบบ
ใช่
ของชุมชนดูเนาะ
ค่ะ ดีกับสุขภาพด้วย
ดีกับสุขภาพด้วยครับ
เพราะว่าเราได้กินของสดๆแล้วก็เราก็เก็บไปทำเองกับมือเรารู้ที่มาที่ไปของอาหาร
อืม ครับผม อืม
แล้วถ้าเป็นสลัดก็ตอนอาหารเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสลัดเนาะก็จะมีพวกนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็มีพวกผักชีพวกอะไรพวกนี้ก็จะมีครบหมด
อืม
อยากกินอะไรก็เก็บเอา
ผมกำลังอยู่ในบ้านไม้หลังหนึ่งครับที่กำลังจะโดนทุบให้เป็นบ้านปูนครับ